ถ้าคุณกำลังมองหากล้องสักตัวหนึ่งนะโดยเฉพาะจาก Canon ที่คุ้มที่สุด ถือว่ามันดีที่สุด มันรวมทุกสิ่งอย่างที่สุด คุณต้องซื้อรุ่นกลางๆ ที่มันเอา performance ของตัวท็อป เอาความแบบเก่งของตัวเล็กๆเนี่ยมันรวมกันไว้ในตัวเดียวฮะและตัวนั้นมันคือ R6 Mark III ครับ ก่อนอื่นเลยฮะขอแนะนำ R6 ก่อนเลยนะ หลายคนเนี่ยรู้จักอยู่แล้วว่า R6 มันเจ๋งไงมันดียังไงนะ แต่ว่าหลายคนเนี่ยโอ้ยพออาจจะเพิ่งมาดูรีวิว หรือว่าอาจจะเล่นกล้องอาจจะยังไม่รู้ว่ารุ่นจริงๆแล้วเนี่ยทำไมหลายคนมันตื่นเต้นกับ R6 ขนาดนี้ R6 มันเหมือนแบบเป็นตัวกึ่งกลางที่อยู่ระหว่างบนล่างนะ แล้วก็เป็นเซนเซอร์ full frame ตัวที่มันน่าสนใจที่สุดมันเหมือนตัวเริ่มต้นที่แบบกึ่งๆที่แบบกึ่งโปรแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แพงเท่าตัวแบบ R5 R3 R1 อะไรอย่างนั้น ถ้าถัดจากตัวนี้ไปถามว่ามี full frame ตัวคุ้มอีกไหมมันมีก็คือ R8 ที่ขายดิบขายดีกันอยู่นะ รวมถึง RP ด้วยที่ป่านนี้ Canon ยังผลิตอยู่เลยนะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นแบบ full frame ที่แบบออกมาก่อน performance อาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่ว่าได้เซนเซอร์ full frame ตัวเนี้ยคือ full frame ที่คุณภาพมาจัดเต็มหมด แล้วก็ออกมาล่าสุด คุณสมบัติฟังก์ชันต่างๆ อย่างที่ผมบอกไปแล้ว ตัวเล็กเอามารวมอยู่ในนี้ ตัวใหญ่แบ่งมาไว้อยู่ในนี้ โอ้โหถือว่าน่าสนใจมาก รวมถึงฟังก์ชันการถ่ายวิดีโอต่างๆ ที่เก่งมากๆในสาย C ของเขาอย่าง C50 เนี่ยก็เอามาใส่ตัวนี้ด้วยอะโอ้โหเรียกว่าตัวเนี้ยมันเหมือนรวมแบบความเก่งของทุกอย่างไว้หมดเลย R6 มันเลยเป็นตัวที่คุ้มที่สุดขายดีที่สุดเป็นตัวที่เฮ้ยคุณไม่รู้จะเริ่มตัวไหนนะ คุณไม่อยากจะไปเริ่มตัวเล็กๆอย่าง R8 R7 อะไรอย่างเงี้ยคุณไม่อยากได้ตัวคูณใช่ไหมคุณอยากได้ full frame R6 มันเลยเป็นเหมือนตรงกลางที่แบบ ฉันสตาร์ตตัวนี้แล้วฉันยาวเลยอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเป็น Nikon ก็จะเป็นพวก Z6 นึกออกป่ะแล้วก็ถ้าเป็น Sony ก็จะเป็น A7 หรือว่า Alpha 7 ก็ Mark 1 Mark 2 อะไรอย่างเงี้ยล่าสุดก็เป็น Mark 5 อะไรอย่างงี้ไปแล้ว มันคือเลเวลเดียวกัน มันคือเลเวลบริเวณที่ขายดีที่สุดในตลาดกล้องครับ เริ่มต้นเรื่องแรกที่อยากจะพูดเลยเรื่องของเซ็นเซอร์นะ ปกติเนี่ยช่วงตรงนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ 24 ล้านพิกเซลแล้วก็ถ้าเป็นแบบตัวท็อปขึ้นไปพิกเซลจะเยอะขึ้นนึกออกป่ะอาจจะเป็น 40 กว่าโซนี่อาจจะเป็น 60 กว่าอะไรประมาณเนี้ยแต่โซนี่เนี่ยเขาสตาร์ทที่แถวๆ33 ล้านเลยA7 4เนี่ยจะเป็นแบบประมาณ 33 ล้านเลย A7 5 ไม่ได้เปลี่ยนเซนเซอร์เลยนะ 33 ล้านตัวเดิมเลยในขณะที่ R6 เนี่ยจากตัวแรก 20 ล้านตัวที่2ถัดมาเป็น 24 นะ แล้วก็ตัวที่ 3 อัพขึ้นมาเลย 33 ล้านนะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเลขตรงนี้ดีนะ ความจริงมันประมาณ 32.5 แหละ ตัวเลขตรงนี้แน่นอนผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วฮะมันคือเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับ C50 โอ้โห เรียกว่าตัวนั้นโอ้โหเป็นที่ฮือฮานะ เป็นกล้อง cinema จริงจังเลยราคาล่อไปประมาณ120,000แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเอาเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันมาใช้ครับ แน่นอนตัวนี้มีกันสั่นใน body นะ IBIS มีฮะแล้วก็อัพมาเป็น 8.5 stop ที่กลางภาพแล้วนะ ส่วนขอบภาพจะอยู่ 7.5 stop ครับ เรื่อง AF ต่างๆนะโอ้โห ต้องบอกว่า Canon ทำได้ดีพอสมควรอยู่แล้วนะ ทั้งการจับหน้าคนต่างๆ เนี่ย ตัวนี้ก็อัพมาด้วยนะ ก็ทำได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะ คือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพพวก AI ต่างๆอ่ะให้มันแบบโฟกัสได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะ รวมถึงการ regis หน้าคนลงไปในตัวกล้องของเขานะ ถ่ายหน้าคนมาเลย แล้วก็ regis ลงไปเลยว่าคนนี้ใครใครใครแล้วก็ regis ได้มากสุดถึง100คนด้วยกันฮะโอ้โห เรียกว่าถ้าคุณไปถ่ายงานเนี่ย หลายคนอาจจะนึกไม่ออกว่าเฮ้ย regis ไปทำไมนะ สมมุติคุณไปถ่ายงานแต่งใช่ไหมคุณ regis เจ้าบ่าวเจ้าสาวพ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนู่นนี่นั่นเนี่ย กล้องมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยคนเนี้ยคือ priority สูงกว่านะ เขาจะมุ่งโฟกัส auto ไปที่หน้าคนคนนั้นก่อนนะ เรียกว่ากล้องรู้เลยว่าใครเป็นใครครับ เรื่องถัดมาคือการรัวของเขานะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าอัพขึ้นมา 24 เป็น 32.5 ล้านนะ แต่การรัวของเขาไม่น่าเชื่อว่าอัพขึ้นมาด้วยนะ และมากสุดนะ Electronic Shutter ของเขาสามารถทำได้ที่ 40 ภาพต่อวินาทีโอ้โห มันเยอะมากๆ ใครที่เป็นสายถ่ายนกนะ ใครที่เป็นสายถ่ายกีฬา ต้องการความรัวบนเซนเซอร์ Full Frame ที่ 32.5 ล้านพิกเซลครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้คือตอบโจทย์แล้วแค่นี้คือซื้อตัวนี้ได้แล้วฮะรวมถึงการ Pre Continue ของเขาฮะถ่ายก่อนที่เราจะกดลงไปนะ แบบกดเต็มๆ ถ่ายล่วงหน้าไปก่อนนะ ก็ได้ครึ่งหนึ่งของ performance ปกติของเขา ปกติ 40 Pre ของเขาก็ได้ 20 ภาพต่อวินาทีนะได้ 1 วินาทีแรก 20 ภาพอะไรแบบนี้นะ รวมถึง mechanic ก็อยู่ที่ 12 frame per sec ครับ แล้วถามว่าแค่นั้นมันพอหรือยังฮะ มันดีกว่า R6 Mark II ยังไงนะ เขามีตัวเลขเปรียบเทียบกันด้วยนะ ในส่วนของ buffer นั่นเองฮะ ตัวนี้ขยาย buffer ด้วยไหนๆมันก็รัวมาได้เยอะแล้วนะ เขาขยาย buffer มากขึ้นไปด้วยนะ โดยรวมเนี่ย ถ้าอาจจะงงตัวเลข แต่ว่าผมสรุปให้ฟังคร่าวๆว่า buffer เนี่ยมันประมาณ 2 เท่าโดยประมาณนะ JPEG หรือว่า RAW หรือว่า JPEG บวก RAW เนี่ยประมาณ 2 เท่าครับผม อีกลูกเล่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบมากแล้วตัวนี้ก็ให้มาด้วยนะคือ Digital Teleconverter นะ อยู่ๆกดซูมเลยนะ กดซูม 2x 4x ได้เลย แล้วก็เหมือนแบบคุณติดเลนส์ตัวหนึ่งไป 50 มิล คุณคูณ 2 ปุ๊บเป็น 100 มิล คุณกดคูณ 4 ปุ๊บกลายเป็น 200 มิลอะไรแบบนี้ได้เลยทั้งๆที่คุณมีแค่เลนส์50 มิลนะ แล้วก็ไม่ลดคุณภาพด้วยไม่ใช่การ crop sensor นะ แต่มันเป็นการแบบ ความจริงมันเป็นการ crop แหละ แต่ว่ามัน interpolate ออกมาเป็นแบบความละเอียดแบบไม่ลดอะไรแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่า Digital Teleconverter ก็มีเฉพาะ Canon นะ ตัวนี้ก็ถือว่าเอาลูกเล่นของตัวที่แบบออกมาก่อนหน้านี้ที่อาจจะไม่ได้ตัวแบบตัวท็อปของเขาอะเอามาใส่ในตัวนี้ด้วยเช่นกันครับ มาดูในส่วนของวิดีโอฮะหรือว่าการถ่าย movie ด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโห Canon เขาจริงจังกับสาย C มากนะ และแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาเอาเซ็นเซอร์ของ C50 มาใช้ทั้งทีนะยกมาทั้งยวงเลยนะ 7K 30 เฟรมที่เป็น Open Gate ทั้งหมดเอามาอยู่ในตัวนี้หมดเลยนะ ในส่วนของ 7K ที่เป็น 60 เฟรมก็มีให้เห็นในตัวนี้ที่เป็น RAW Light นะ เป็นตัวแบบบีบอัดเยอะหน่อยแต่ว่าเป็นไฟล์ RAW เนี่ยก็ได้ถึง 7K 60 เฟรมนะ 4K 120 เฟรมหรือว่า 4K 60 เฟรมอะไรอย่างเงี้ยลองลงมาอันนี้มีให้มาครบๆเลยฮะ รวมถึงไฟล์ที่เป็น All I ก็สามารถบันทึกได้แล้วฮะตอนที่เป็น R6 Mark II เนี่ยจะเป็น Long GOP ทั้งหมดเลยนะ แต่ตอนเนี้ยคือมี All I มาให้เลือกใช้ด้วยนะ ก็อาจจะเป็น 4K 60 เฟรมอะไรอย่างนี้นะ ที่เป็น 422 10 บิตนะ ที่เป็น H264 เนี่ย อันนี้ก็สามารถไปเลือกที่เป็น All I ได้สำหรับใครที่แบบเป็นงานจริงจังหน่อยไม่อยากใช้เป็น Long GOP อะไรแบบนี้นะตัวนี้ก็ถือว่า อัปเดต performance ขึ้นมาในส่วนนี้ด้วยนะ ที่เป็นแบบกึ่งๆแบบลูกเล่นเยอะๆก็มีนะ แล้วก็ในส่วนของวิดีโอที่เป็นจริงจังก็ให้มาด้วยครับ เรื่องนั้นมาไม่ได้เรื่องใหม่นะ แต่ผมอะชอบเรื่องนี้เป็นพิเศษนะ ตอนที่มันออก V1 ตอนที่มันออก R50V ออกมา ตอนนั้นมันจะมี Color Filter มาให้ 14 แบบอะอันนั้นคือแบบสีมันสวยมาก โดยเฉพาะใครที่แบบไปถ่ายแล้วแบบชอบใช้ฟิลเตอร์สีในกล้องแล้วแบบจบหลังกล้องเลยอะไรแบบเนี้ย ตอนที่มันเป็น R50V อ่ะผมรู้สึกว่าไอ้14 สีนั้นนะมันดีมากนะ ตัวนี้จัดมาให้ด้วยฮะโอ้โหอันนี้เป็นสิ่งที่ดีใจมากนะ แต่ที่ดีใจไปกว่านั้นนะ คือตอนนี้ Canon เขามี LUT Library แล้วเป็นของตนเองนะ โอ้โห ก่อนหน้านี้เราถ่าย C-Log กันไปเยอะแยะมากมาย C-Log 2 C-Log 3 ต่างๆ นะ แต่อย่างที่ผมบอกนะ คือ Log อ่ะ มันต้องพูดถึง LUT ด้วยนะ คุณถ่าย Log ที่เป็นจืดๆไปแล้วอ่ะ คุณต้องการ LUT มาใส่กับไฟล์ Log แล้วทำออกมาเป็นไฟล์ที่แบบสีต่างๆ นู่นนี่นั่นให้มันได้อารมณ์นึกออกปะแต่ไม่ใช่ว่าคุณถ่าย Log แล้วคุณไม่มี LUT ให้ใช้แล้วคุณต้องไปปรับเอง อันนี้คือเป็นจุดอ่อนของ Canon มาโดยตลอด คือ Canon เขาพยายามบอกว่า C-Log ของเขาดีนะ C-Log 2 C-Log 3 ใช่เก็บส่วนไฮไลท์ Dynamic Range 15 Stop ต่างๆ เนี่ย อันนี้ไม่ได้เถียงว่า C-Log เขาดีนะ แต่ผมรอวันที่ Canon จะมี LUT ที่แนะนำให้ใช้เป็นของ Canon เอง โดยเฉพาะก่อนหน้านี้ ถ้าใครเคยใช้แบบ Log แล้วก็ LUT เนี่ยคุณไปหาโหลดมาเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งจับคู่อีกว่าอันนี้คือLUT ที่ทำมาจาก Canon ไหมอันนี้ทำมาจาก Sony อันนี้ทำมาจากไฟล์ของ ARRI อะไรเงี้ยหรือว่าถ้าคุณจะใช้จริงๆอ่ะคุณต้องถ่าย Log ไปเลยแล้วคุณก็ไป grading สีไปปรับสีเองอีกทีนึกออกป่ะในโปรแกรมตัดต่อใน DaVinci อ่ะแต่ว่าวันเนี้ยมันเหมือนแบบ Canon เขามาแล้วอ่ะแล้วมันสำหรับผมอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องแบบน่าดีใจมากคือคุณเข้าไปเลยใน Google นะแล้วคุณไป search ว่า Canon LUT Library นะ LUT ก็ Look Up Table นั่นแหละ Canon LUT Library มันจะขึ้นมาเป็นเว็บไซต์บนสุดเลยคุณกดเข้าไปเลยนะในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยจะมีให้ดูเลยว่าเฮ้ย LUT ที่ Canon ให้ใช้มีตัวไหนบ้างคือเลื่อนลงมาเนี่ยจะมีสีแบบต่างๆมันจะมี orange มีนู่นมีนี่นะสีเขียวสีฟ้าอะไรเงี้ยแล้วแต่เลย Day for Night นู่นนี่นั่นให้เลือก 27 แบบด้วยกันมีให้เลือกดูว่าเฮ้ยผิวคนเป็นยังไงกลางแดดเป็นยังไงถ่ายธรรมชาติเป็นไงเมื่อใส่ฟิลเตอร์นั้นๆลงไปแล้วยังมีให้ดูก่อนด้วยว่าเฮ้ยใส่ 20% 40 60 80 100% ต่างกันยังไงหรือไม่ใส่เลยต่างกันยังไงแล้วคุณก็ไปเลือกโหลดออกมาได้เลยว่าคุณชอบสีไหนกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าคุณโหลดทั้งหมดเลย27 แบบแล้วก็5เลเวลนะ27คูณ5ออกมาได้135 LUT คุณโหลดออกมาได้เลยนะ135 LUT แล้วคุณก็เอามาใส่การ์ดเอาการ์ดมา SD การ์ดมาเสียบเข้าไปใน R6 Mark III คุณ format ทีหนึ่งแล้วคุณก็เอากลับเข้าไปในคอมดึง LUT ทั้งหมดใส่ไว้หน้าแรกเลยตอนเปิดโฟลเดอร์ mem ขึ้นมานะแล้วก็เอา 135 ใส่เข้าไปเลยพอใส่ปุ๊บคุณก็เอามา regis ในส่วนของอันที่เป็นแบบ CP Custom Picture ของคุณอะแล้วคุณก็เลือก LUT ที่คุณอยากได้ให้ตรงกับแบบพวก Rec 709อะไรเงี้ยเลือกมาปุ๊บมันจะได้ LUT ลงมาใช้เลย เข้ากับ C-Log ของมันเป็นแบบเนียนกริบแบบที่ Canon อยากให้เป็นเลยคุณอยากใช้กี่เปอร์เซ็นต์คุณก็เลือกเลยนะ rename ได้ด้วยนะ rename ในนี้นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยากที่อยากได้เลยแล้วก็ไปเลือกใช้เลยฮะอันนี้ผมบอกเลยว่ามันจะเป็นสี LUT ที่มันใส่จับคู่ลงไปกับไฟล์ Log แล้วได้สีนั้นอะลงไปที่เนื้อไฟล์โดยตรงเลย ส่วนใครที่ไม่อยากให้มันลงไปที่เนื้อไฟล์โดยตรงนะก็อาจจะดูมาก่อนนู่นนี่นั่นอาจจะ preview ลองใส่ดูประมาณนี้นะแล้วคุณก็ถ่าย C-Log เฉยๆยังไม่ต้องใส่ก็คือถ่าย C-Log เปล่าๆไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปใส่ในคอมไปใส่ทีหลังได้อันนั้นก็เป็น process ของเขาไปแต่ว่าการที่ใส่ลงไปเลยตอนนี้กับ C-Log อ่ะ R6 Mark III ทำได้แล้วครับเรื่องนั้นมาในส่วนของ performance ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยยังไม่พอนะ subject tracking IS นะที่เป็นการแบบเหมือนกล้องหันตามเราไปนิดหน่อยตอนที่เราใช้เลนส์วายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะล็อกตัวเราให้อยู่ตรงกลางภาพเหมือนแบบ IS แบบช่วย crop ไปแต่ว่าตัวเราอยู่กลางภาพอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นลูกเล่นที่แบบดีมากที่มันอยู่ในกล้องแบบตัวเล็กๆก่อนหน้านี้เขาก็เอามาใส่ในตัวนี้หมดเลยนะพวกแบบว่า Slow and Fast ถ่าย Time Lapse ต่างๆนะ อันนี้มีให้หมดเลยนะฮะรวมถึง Close Up Demo Product นะ ที่เป็นเหมือนยกขึ้นมาปุ๊บ ถ่ายมือเอาลงปุ๊บหน้าชัดอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็เป็นเหมือน performance ในพวกแบบ V1 R50V อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือก่อนหน้าเนี้ยผมรู้สึกว่าผมชอบฟังก์ชันพวกนั้นมาก เพราะว่าเฮ้ยมันใช้ง่ายแล้วคุณอย่านึกว่าคนซื้อ R6 ไปคุณซื้อ R5 ไปเนี่ย คนจะไม่ได้อยากได้ฟังก์ชันนั้น คนยังอยากได้อยู่นึกออกป่ะช่วยเอามาใส่ด้วย R6 อ่ะมันเป็นช่วง ที่ดีที่สุดเลยที่จะเอามาใส่นะ แล้ว Canon ก็เหมือนแบบตัดสินใจใส่มาให้หมดเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นการซื้อนอกจากพวกฮาร์ดแวร์ไปแล้วอะซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่เป็นเทคโนโลยีของเขาอะ ใส่มาให้หมดเลยอย่าไปกักฮะใส่มาแบบนี้ฮะนั่นคือลูกเล่นของวิดีโอไปแล้วนะ ทีนี้ลูกเล่นที่แบบค่อนข้างจริงจังขึ้นมานิดนึงนะผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันคุ้มมากๆ แล้วมันก็ให้มาหมดเลยนะ อย่างเช่นพอร์ต HDMI ข้างๆกล้องตอนนี้นะ เป็นแบบ Type A แบบใหญ่ๆไปเลยนะ จะไม่มีการมาแบบมินิเป็นไมโครอะไรอีกต่อไปแล้ว ก็คือแบบตัวเนี้ยมันค่อนข้างจริงจังแล้วนะ ต่อ HDMI ออกมาเลยจบเลยนะ หรือว่าจะเป็นการ stream ผ่าน USB ของเขานะ ตัวนี้ก็ stream ได้ถึง 4K 60 เฟรมอะโอ้โห stream แบบจะขึ้นแบบไปประชุมอะไรเงี้ยผ่านคอมนะ ตัวนี้ก็สามารถต่อไปได้แบบใหญ่ๆเลยครับ แน่นอนว่าเขายังไม่ทิ้งคอนเซปต์ที่เหมือนเอากล้องตัวนี้ไปถ่ายตัวเองได้นะ ไปทำวิดีโอถ่ายแบบกึ่งๆ แบบอยากจะ vlog อยากจะตั้งแล้วคุณก็ทำนู่นทำนี่ไปแล้วก็ถ่ายตัวเองอะ่ะแน่นอนจอมันจะเป็นการแบบพลิกกลับมาเพื่อถ่ายตัวเองอยู่แล้วนึกออกปะแล้วก็มีไฟ trolley lamp มาให้ว่าตอนนี้อัดอยู่นะ หรือแม้กระทั่งตอนที่เรากด record แล้วจะมีแบบว่า red frame ขึ้นมากรอบสีแดงขึ้นมาว่าอัดอยู่อะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยก็ให้มาหมดเลยนะ อันนี้คือคอนเซปต์ของแบบกึ่งๆ แบบตอนที่แบบ R50V ออกนึกออกป่ะแล้วเขาอยากให้ถ่ายตัวเองพวก V1 อะไรอย่างเงี้ยคือพลิกจอมามีไฟนู่นนี่บอกอะ หรือแม้กระทั่งแบบ ฟังก์ชันวิดีโอที่แบบซีเรียสขึ้นมาหน่อย อย่างเช่น Zebra นะ False Color นะหรือว่า Waveform อันนี้คือมาให้แบบครบๆเลยครับ ส่วนถัดมาคือส่วนของการ์ดของเขานะ ทำได้เยอะขนาดนี้นะ การ์ดก็ต้องรองรับด้วยนะ 2 สล็อตตรงนี้มาแล้วกับ CF Express Type B ใน R6 มีให้เห็นแล้วนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น SD card ทั้งหมดนะ ไม่เคยแตะแบบ CF Express มาก่อนเลย ใครที่แบบจะใช้ CF Express มันต้องเป็นตัวท็อปจริงๆ อย่าง R5 R1 อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ R6 มันทำได้เยอะแล้ว และถ้าทำได้เยอะแล้วยังใช้ SD card อยู่เนี่ย อันนี้จะมีปัญหาแน่นอนนะ ตัวนี้ CF Express Type B มีสล็อตให้แล้วนะแล้วก็มี SD card อีกสล็อตหนึ่งนะ แน่นอนการถ่ายวิดีโออย่างที่ผมบอกมาว่าเอาทั้งข้อดีของตัวเล็ก ข้อดีของตัวใหญ่มานะ ข้อดีของการมี 2 สล็อตที่เร็วอันช้าอันแบบนี้นะ ก็ต้องเข้าตับที่ว่าเหมือนแบบCF Express เนี่ยคุณไปถ่ายเลย 7K ต่างๆ มาเลยนะ raw light ต่างๆ อยากจะถ่ายมานานแล้ว Open Gate ถ่ายไป แต่ว่าอันที่เป็น SD card คุณก็ถ่ายแบบพวก proxy สำหรับแบบไปตัดต่อนู่นนี่นั่น ก็สามารถทำได้แล้ว proxy ที่สามารถบันทึกลงไปใน SD card นะฮะผมปรับไปปรับมานะ มี 2K ให้เลือกใช้ด้วยใครที่ไปตัด Full HD แล้วรู้สึกว่าบางทีจอมันใหญ่เกินอยากได้แบบใหญ่ๆหน่อยจะได้ดูคมๆตอนตัดอะไรเงี้ย อันนี้ Proxy เพิ่มมาเป็น 2K แล้วครับ และนอกจากนี้นะ การที่คุณมีการ์ดที่เสียบเข้าไปแบบนี้นะ มันยังเพิ่มฟังก์ชันใหม่ด้วยฮะคือ Save Setup ฮะโอ้โห หลายคนต้องการสิ่งนี้โดยเฉพาะใครที่มีกล้องหลายตัวนะ ทั้งการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะ แต่ความจริงเนี่ยเขาอาจจะออกแบบมาสำหรับวิดีโอแหละว่า โอเค คุณใช้ R6 หลายตัวในการถ่าย อยากจะเซตให้มันเหมือนกันทุกอย่างเลยทั้งเรื่องของสีเรื่องของการ custom ต่างๆ ไว้ โอเค custom ตัวหนึ่งแล้ว ทีนี้อยากก๊อปทั้งหมดไปไว้ที่อันหนึ่งทำยังไง ไม่ต้องไปเซตใหม่ทั้งหมดนะ คือเสียบการ์ดเข้าไปแล้วก็ save setup ลงไปในการ์ดเสร็จปุ๊บเอาการ์ดเนี่ยไปเสียบอีกตัวหนึ่งแล้วก็กลายเป็นว่าเฮ้ย copy setup ออกมากลายเป็น 2 ตัวเซตเหมือนกันเป๊ะๆเลยเวลาทำงานไปตัดต่อไปอะไรก็ทำง่ายนะ หรือว่าใครจะเป็นสายภาพนิ่งก็ดีนะ มัน save setup เรื่องของการ setup ค่าต่างๆไม่พอมัน setup เรื่อง auto focus ด้วยนะ อันนั้นคือเผื่อสำหรับการถ่ายภาพนิ่งเลย คือคุณจะมี2 body นึกออกป่ะเป็นช่างภาพมืออาชีพ เป็นช่างภาพงานแต่งอะไรเงี้ย คุณอยากจะใช้ 2 เลนส์ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย คุณบางทีต้องมาเซต2อันนี้ตรงกันเนี่ยก็ปวดหัวเหมือนกัน อันนี้มี save setup ให้แล้วครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ในตัวนี้นะ ยังเป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่อย่างต่อเนื่องเลยนะ คือ Canon น่าจะไป go กับตัวใหม่แล้วล่ะ ตัวเก่าอาจจะลืมไปแล้วนะ ใครที่มีแบตตัวเก่าอยู่อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะ อาจจะใส่แล้วแบบฟังก์ชันไม่ครบหรืออาจจะเปิดไม่ติดนะ เพราะตอนนี้ Canon เลือกใช้ LPE 6P เพื่อให้การทำงานมัน smooth แล้วก็ครบทุกฟังก์ชันนะ Canon เลือก LPE 6P ทั้งหมดแล้วนะ ใครที่ใช้อาจจะมีแบต LPE 6 ตัวธรรมดานู่นนี่นั่นนะใส่ไปอาจจะเปิดไม่ติดแล้วอะอันนี้ก็ต้องแบบ trade อะถ้าคุณจะซื้อกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ย คุณก็ต้องมีแบตรุ่นใหม่ๆด้วยครับ มาดูในส่วนของราคากันบ้างนะ เปิดตัวมาแล้วนะ มีทั้งหมด 3 แบบให้เลือกนะ คือ body ของเขานะ 87,990 บาท ถือว่าขึ้นมานิดหนึ่งตอนที่เทียบกับ R6 Mark II ที่ออกมาตอนนั้นนะ พอกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยต้องบอกว่าราคามันจะขึ้นอยู่แล้วนะ body 87990 kit 24-105 ที่เป็น f4 ถึง f 7.1 STM นะ 99,990 บาทนะ 94 ตัวแล้วก็เติมศูนย์ข้างหลัง หรือว่าจะเป็น kit ตัว 24-105 f4 เลยเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 129,990 บาทนะ อันนี้คือ 3 ชุดที่เขามีมาให้ตอนนี้ครับ และนี่ก็คือ Canon R6 Mark III มาถือว่าเป็นตัวคุ้มที่สุดอย่างที่ผมบอกไปแล้วทั้งเรื่องภาพนิ่งจัดมาให้เลย 32 ล้านนะ 40 เฟรม แค่นี้ก็คือคุ้มแล้วสำหรับภาพนิ่งมันเกินไปหมดแล้วการโฟกัสอะไรต่างๆเนี่ยการส่งการสั่นมีมาให้ครบหมดเลยปกติเลยนะวิดีโอก็โหดมากทั้งตัวที่เป็นแบบตัวท็อปจาก C50 เอามาหมดเลยมีหลงมี LUT ใส่มาเต็ม รวมถึงฟังก์ชันวิดีโอที่เอามาจากพวก R50V ก็เอามาให้ตัวนี้เรียกว่าไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วฮะแล้วก็ Canon รอบนี้คือให้หมดเลย ไม่มีตรงไหนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย Canon มีแล้วทำไมไม่ให้ไม่ใส่มาอะไรแบบเนี้ยอันนี้ผมถือว่าให้มาหมดเลยแล้วมันก็เป็นแบบตัวแบบอภิมหาแบบคุ้มสุดแล้วอะของ Canon อยู่แล้วนะใครที่กำลังมองหากล้องสักตัวหนึ่งเป็นตัวแรกแล้วอยากได้ full frame เลยตัวเดียวจบเลยไปถ่ายนู่นถ่ายนี่เราครบเลย อันนี้คือตัวเลือกที่ดีที่สุดของคุณณวันนี้ครับแล้วคุณผู้ชมล่ะฮะรู้สึกยังไงกับ Canon R6 Mark III ตัวนี้นะต้องไปจัดเลยต้อง trade เลยหรือเปล่าฮะมีตัวนี้อยู่อยากจะเอามา turn นะไปติดต่อที่สาขา FOTOFILE ต่างๆได้นะรับ trade รับ turn มามัดจำกันได้ฮะรับรองว่าได้ของเร็วแน่นอนนะอย่าลืมพูดคุยคอมเมนต์ที่ด้านล่างกันเหมือนเดิมฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราทีมงาน FOTOFILE ด้วยครับวันนี้ผมอาร์มาโชลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับและถึงเวลาครับที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ